มาดูในเรื่องราวของความรักครับความรักในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะครับมันเหมือนกับว่ามันเป็นความรักที่ไม่เปิดไม่เผยถ้าวันนี้คุณไปแอบรักใครมันเหมือนกับว่ารักได้แต่ไม่ดังใจเขาเรียกว่าไปฮักเขาแต่เขาอาจจะดันเป็นลูกเขาเมียเขาผัวเขาไปรักเขาในสถานการณ์ที่เขาไม่ได้โสดไปรักคนที่มีเจ้าของไปรักคนที่มีครอบครัวดังนั้นความรักของคุณมันไม่ใช่ความรักที่เต็มเปี่ยมด้วยคำว่าสิทธิเสรีภาพแต่มันกลับกลายเป็นถูกกักขังอยู่ในกรอบหรือความรู้สึกในหัวใจของใครคนหนึ่งเท่านั้นเองดังนั้นสิทธิ์ของคุณอาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเกณฑ์ในด้านความรักมันมีครับสองไม้เท้าขึ้นมาบ่งบอกถึงความชัยชนะบ่งบอกถึงการเฉลิมฉลองในด้านความรักแต่มันไม่ใช่ความรักโดยตรงมันเป็นความรักที่เกิดขึ้นจากการที่คุณไปพูดไปคุยไปติดไปต่อในเรื่องของการงานร่วมกันเท่านั้นเองและในตำแหน่งของเดียวกันด้านความรักไพ่ Oracle บ่งบอกถึงความไม่ยินดีมันเหมือนกับเซ็งเซ็งเบื่อเบื่อโอ้โหแม่งเอ้ยกูมารู้ที่หลังมันเป็นอย่างนี้นี่เองมันบ่งบอกถึงความเจ็บปวดบอบช้ำกับสิ่งที่เราได้ตัดสินใจไปเหมือนมารู้ที่หลังมันโดนแทงข้างหลังใช่ไหมครับอยู่ในตำแหน่งของลับๆคุณไปเจอคนที่เขามีครอบครัวแต่ดันคุณอาจไปรู้ความลับที่หลังแล้วมันทำให้คุณเกิดความรู้สึกเฟลดังนั้นมันอยู่ที่คุณแหละครับว่าจะตัดสินใจอย่างไรเพราะไพ่ทางยิปซีบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงคุณกำลังเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงในด้านความรักค่อนข้างชัดเจนเพราะ2ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งมันไม่เปิดมันไม่เผยมันอยู่ในมุมมุมหนึ่งมันอยู่ในอะไรที่ไม่ค่อยชัดเจนฉะนั้นเมื่อไพ่2ใบมันอยู่ในตำแหน่งนี้บ่งบอกถึงการที่คุณกำลังรักคนที่เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือคนที่มีครอบครัวแล้วอาจจะมาแอบรักหรือคบกับคุณอยู่ในช่วงจังหวะเวลานี้มันเหมือนสัญญาเก่าที่มันเป็นคู่กรรมเก่าที่จะต้องโคจรมาเจอกันแล้วก็ต้องมาชดใช้ในความเป็นวิบากกรรมร่วมกันในด้านความรักดังนั้นคนที่โสดอยู่อาจจะเจอคนรักที่มีครอบครัวหรืออาจจะมีดวงเป็นเมียน้อยเขาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับในด้านความรักเพราะมันอยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมาแบบปุ๊บปั๊บด้วยเหมือนกันนะบางครั้งความรักก็มาแบบปุ๊บปั๊บและมันเป็นความเครียดมันไม่ได้มีความสมหวังที่จะเข้ามาให้คุณรู้สึกดีและในส่วนใครที่มีครอบครัวแล้วรู้สึกเบื่อหน่ายในความรักควรหาเวลาไปพักผ่อนแล้วก็ท่องเที่ยวร่วมกันเป็นครอบครัวหน่อยก็ดีนะครับคนที่แบบอยู่กันมานานอ่ะมันจะเหมือนกับคนที่กินป่นถ้วยเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะกินข้าวเมนูเดิมๆมันไม่เกิดความรู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยไม่รู้สึกตื่นเต้นก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศหยุดงานสักวันหนึ่งไปเติมเต็มพักผ่อนพาครอบครัวไปหลั่นล้าไปไหนก็ได้นะครับก็จะเป็นการที่ดีสิ่งที่ดีให้กับความเป็นความรักของคุณด้วยนะครับสำหรับใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนาะ